ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และลูกหลานที่รัก วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องของมโหสถบัณฑิต แต่ว่าเพื่อให้เรื่องของมโหสถบัณฑิตที่ลูกหลานจะเพึงรับฟัง จะฟังได้โดยสะดวกไม่มีอะไรคั่นในระหว่างกลางจะได้ไม่รำคาญ หลวงปู่ก็ขอเวลาคุยกับลูกหลานทั้งสองสามนาที และบางทีก็อาจจะเป็นนาทีเดียวก็ได้ คือมีเรื่องน่าคิดอยู่เรื่องหนึ่ง ว่าในครั้งหนึ่งที่หลวงปู่มีโอกาสไปเที่ยวที่ประเทศอังกฤษ เขาเล่าลือกันว่าประเทศอังกฤษนี่เป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตย แล้วก็มีพระมหากษัตริย์อย่างของเรา มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แล้วเขาก็มีนายกรัฐมนตรี มีสภาผู้แทนราษฎร มีทั้งสภาผู้ใหญ่สภาผู้น้อยสภาเกณฑ์ สภาเลือกตั้งและก็สภาแต่งตั้ง เวลานั้นหลวงปู่ไปไม่ได้เสียสตังค์หรอก เพราะว่าหลวงปู่ไม่ได้มีสตังค์อย่างเขา ไม่มีทุนไม่มีรอนจะไปเที่ยวต่างประเทศได้ด้วยเงิน จึงไปโดยวิธีที่ไม่ต้องเสียเงิน ถ้าสมัยเก่าๆเขาเรียกว่าไปอย่างกะลาสีเรือหรือว่าไปอย่างประเภทคนที่ติดเรือไป แต่หลวงปู่ก็ไม่ได้ไปเรือ ไม่ได้ไปเรือเมล์ไปเรือโดยสารนะนะ หลวงปู่ก็ไม่ได้ไปเครื่องบิน หลวงปู่ไม่ได้ไปรถ หลวงปู่ไปเฉยๆ ไปนั่งดูเขาประชุมสภา สภาของเขานี่ในเวลาสมัยประชุมเขาประชุมกันทุกวัน พระราชบัญญัติอะไรจะออกมารู้สึกว่าเขาออกเร็ว เขาพูดกันมีเหตุมีผล เวลาที่เขาพูดกันเขาก็พูดกับประธานสภา พูดโดยการมีบรรยาททุกถ้อยคำที่พูดมาเขามีเหตุมีผลดี สำหรับรัฐมนตรีที่จะตอบก็ตอบได้เหตุได้ผลน่ารักน่าฟังฟังแล้วเพลิน รู้สึกว่าในขณะนั้นมัญญาติของเขาดีมาก แต่ว่ามีเรื่องแปลกกับประเทศเราอยู่เรื่องหนึ่ง เพราะเรามีสภามีพระมหากษัตริย์ แล้วก็มีนายกรัฐมนตรีมีรัฐมนตรีเหมือนกัน แต่ว่าสภาของเราในสมัยประชุมไม่ได้ประชุมทุกวัน ทั้งทั้งที่ไม่ประชุมทุกวันเนี่ยก็ยังมีขาดการประชุมกันอยู่ หลวงปู่รู้สึกเสียดายเงินภาษีก่อนที่เราเสียเข้าไป ว่าคนนี้ก็ตั้งใจว่าจะเป็นตัวแทนของเราเพื่อความอยู่รอดของประเทศ แต่ได้ว่าเขากลับทรยศต่อพวกเรา เอาเงินเอาทองของพวกเราไปกินไปใช้แบบทุจริตคิดไม่ชอบ อันนี้หลวงปู่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำอย่างนั้น แต่ว่ามีเรื่องเรื่องหนึ่งที่หลวงปู่อยากจะพูดและอยากให้ประเทศเราเป็นอย่างนั้น ประเทศของเรามีพระมหากษัตริย์อย่างประเทศอังกฤษ มีรัฐมนตรีคือมีคณะรัฐบาล แต่ว่าการประชุมไม่ประชุมทุกวันอันนี้หลวงปู่คิดว่าในสมัยประชุม ควรจะประชุมกันทุกวัน ไม่แล้วก็การประชุมไม่ควรจะขาดประชุมอย่าหลอกลวงพวกเราทำไม ผู้แทนประเภทนี้ลูกหลานจำไว้ ถ้าเลือกเข้าไปแล้วมีผู้แทนคนใดปฏิบัติตนอย่างนี้ที่หลังจงอย่าเลือกเข้าไป และประการที่สองถ้าเวลาเขาพูดเขาพูดเพื่อเป็นการหาเสียง พูดไร้ประโยชน์ผู้แทนประเภทนี้ที่หลังก็จงอย่าเลือกเข้าไปเรียกว่าเจ็บแล้วก็จำเจ็บเจ็บจำแล้วก็ทำจริง คือเราเฉดไปเลยคัดเอาไปนอกบัญชี ในส่วนที่ไม่ดีของประเทศเราก็ขอตำหนินิดหนึ่ง เขาจะหาว่าหลวงปู่เป็นคนแก่ก็ช่างเถอะ ว่าการประชุมสภาแต่ละคราว เอารัฐมนตรีทุกกระทรวงมานั่ง แต่กระทู้ถามก็ถามก็แบบอิเละเปปะ เพราะนั้นว่าสมัยประชุม ของสภา รัฐมนตรีที่เป็นรัฐมนตรีก็ไม่มีหน้าที่ไม่มีเวลาที่จะคิดจะทำอะไร เรื่องราวต่างๆที่จะต้องเซ็น ของเรารัฐมนตรีเซ็นมาก <coughs> ของเขางานประจำมีปลัดกระทรวงเป็นผู้เซ็น รัฐมนตรีเพียงแต่รักษานโยบาย แต่ว่าประเทศเรารัฐมนตรีต้องเซ็นด้วย ในเมื่อในเมื่อเข้าถึงสมัยประชุม จะต้องถูกถามปัญหาต่างๆก็เตรียมการตอบจนไม่มีเวลาที่จะเซ็นหนังสืองานมันก็ช้า สำหรับของประเทศอังกฤษที่หลวงปู่ไปไปแอบแอบไปดูเขา หลวงปู่เข้าไปเนี่ยไม่มีใครเขาเชิญหรอกนะ แล้วก็ไม่ใช่ไปไม่ใช่มีเป็นแขกแขกผู้มีเกียรติไม่ใช่แขกรับเชิญ เขาเรียกแขกเสือก ที่ว่าแขกเสือกก็เสือกเข้าไปเฉยๆแล้วก็ไม่มีใครเขาว่า หลวงปู่ก็ไปนั่งใกล้ๆใกล้ประธานสภา ใกล้รัฐบาล ดูลีลาการประชุมของเขา การประชุมของเขาเขามีอย่างนี้ลูกหลานที่รักเขาประชุมกันทุกวัน กระทู้ถามที่จะถามเข้าไปเขาส่งหัวข้อการถามเข้าไปก่อน และเลขาธิการสภาก็แจกไปที่รัฐมนตรีนัดวันการตอบ การตอบนี้เขาตอบกันวันละกระทรวง อย่างสมมติว่าวันนี้เป็นเรื่องของรัฐมนตรีศึกษาธิการจะตอบ ท่านรัฐมนตรีกับเลขาหรือผู้ช่วยของท่านก็มาเฉพาะกระทรวงเดียว กระทรวงอื่นก็ทำงานไปตามหน้าที่ ถ้าวันไหนเป็นหน้าที่ของกระทรวงไหนจะตอบก็มาเฉพาะกระทรวงนั้น ไม่ต้องมานั่งรวมกันทุกคนแบบแบบของเรา รู้สึกว่างานของเขาแบบนี้ดี รัฐมนตรีคนใดอื่นกระทรวงอื่นที่ไม่ต้องจะต้องถูกถามก็ไม่เสียเวลาทำงาน งานของเขาจึงรวดเร็วฉะนั้นขอลูกหลานที่รัก ถ้าลูกหลานมีโอกาสเป็นรัฐบาล ลูกหลานถ้าจะมีโอกาสเป็นผู้แทนราษฎร ก็ควรจะใช้นโยบายอย่างนี้ ปฏิบัติเช่นเดียวกับประเทศอังกฤษเขางานของเราก็จะก้าวไปด้วยดี คณะรัฐมนตรีก็จะได้มีโอกาสทำงานได้เต็มที่ในเมื่อในเมื่อไม่ถึงวาระที่ตัวจะต้องไปไปโต้ตอบคำถามและชี้แจงแก่ผู้แทนราษฎร แล้วก็ให้ผู้แทนราษฎรนั้นทำงานให้เต็มที่ให้สมกับศักดิ์ศรีที่เป็นผู้แทนประชาชน และสมกับที่กินเงินของชาวบ้านที่ยากจน เอาไปใช้เป็นเบี้ยเลี้ยงค่าพาหนะค่าเดินทางเป็นเงินเดือน อันดับสำหรับวันนี้หลวงปู่ก็กวนลูกหลานมา คิดว่าจะสักหนึ่งนาทีมันล่อเข้าไปเจ็ดนาทีหกนาทีเศษ อันนี้เป็นคติเตือนไว้นะถ้าทำอย่างนี้ได้จะมีประโยชน์มาก แต่ถ้าหากว่าจะเห็นว่าหลวงปู่ครุครึเกินไปแล้วก็ขอลูกหลานทั้งหลาย ฟังแล้วก็คิดนะจ๊ะ คิดว่าถ้าทำอย่างนี้นะมันจะดีไหม พระราชบัญญัติต่างๆที่จะเพิ่งออกมานะไม่ใช่สามเดือนออกมาได้สามฉบับ มันเสียเวลาการงาน ดีไม่ดีอย่างน้ำท่วมปีสองหนึ่งนี่ ถ้ามีสภาผู้แทนราษฎรก็โต้กันไปโต้กันมาดึงกันไปดึงกันมาดึงซะจนกระทั่งคนที่อดข้าวตายไปเลย ไม่ทันจะได้ข้าวกิน อย่างรัฐบาลเกรียงศักดิ์ นี่หลวงปู่ไม่ที่ยกย่องท่านนะ เอาความจริงมาพูดกัน พอน้ำท่วมปั๊บสั่งตั้งงบประมาณพิเศษงบงบมีอยู่แล้วสั่งช่วยเหลือทันทีแบกข้าวแสนข้าวสารไป องค์การต่างๆก็แบกไปหลวงปู่ก็จะไปเหมือนกันพอเตรียมรถน้ำท่วมวัดทันทีแงแก่ไปไม่ได้ ก็ส่งข้าวสารออกไปทั้งหมด สามพัน สามพัน ถัง ให้ทหารตำรวจนำไปแจกแทน แล้วก็ส่งน้ำตาลไปทั้งหมดหกร้อย หกพันเรียกว่า หกพัน กิโลกรัม เอาน้ำตาลไปแจกด้วยผ้าไม่มี เพราะผ้าแจกเสียหมด ที่แจกน้ำตาลคิดว่าถ้าเธอไม่กินน้ำตาล เธอก็จะมีโอกาสเอาน้ำตาลไปขายไปแลกเป็นกับข้าวก็ได้ แล้วก็มีกะปิบ้างปลาเค็มบ้างเครื่องกระป๋องบ้างหลวงปู่ก็ช่วยไปหลายพันชุด เนี่ยตามที่เพึงทำได้ แต่ว่าในสมัยรัฐบาลเกรียงศักดิ์หลวงปู่ชอบใจอยู่อย่างหนึ่ง คือทำอะไรทำทันทีทันใด ทันใจราษฎร เมื่อน้ำลด ก็มีโอกาสไปพบกับท่านในวันที่ทอดกฐินวัด วัด โคกเจริญอำเภอโคกสำโรง นั่งฮอไปกับท่านถามว่าน้ำลดทำยังไงท่านบอกส่งแท็กเตอร์ไปแล้วครับสองร้อยคันเศษและเท่าไรจำไม่ได้ ไปถึงก็ไถทันทีโดยที่ราษฎรไม่ต้องขอร้อง ที่ไหนควรจะปลูกข้าวก็ปลูกข้าวที่ไหนควรจะปลูกถั่วก็ปลูกถั่ว ปลูกให้เลยหว่านให้เลยทันที เมื่อเมื่อต้นผลมันมีเจ้าของที่เป็นผู้ได้นี่รัฐบาลเขาต้องทำอย่างนี้ ทำทันทีทันใดจะมามานั่งพูดกันอย่างที่เขาไปชมโต้กันไปโต้กันมาวันไม่ได้เรื่องราวอะไร วันนี้สุดผู้นั้นไม่ใช่เป็นผู้แทนของเราเป็นผู้แทนกระเป๋าของเขาทำลายความดีของพวกเรา คนที่เป็นผู้แทนอย่างนี้ลูกหลานที่รักจงอย่าคบแล้วอย่าเลือกเข้าไปต่อไปอีก หน้าเก่าๆใครบ้างที่เราจำได้ว่าเลวจงอย่าเลือกเข้าไป ถ้าเขาเป็นหน้าใหม่เราเลือกเข้าไปถ้าไม่ดีต่อไปก็จงอย่าเลือก ความจริงรัฐธรรมนูญและกฎหมายควรจะมีว่าขับผู้แทนราษฎรที่ไม่ดีออกมาให้มาได้ก็จะดีมาก ไม่อย่างนั้นก็จะไปนั่งเลวถ่วงความเจริญของประเทศชาติตั้งสี่ปีเนี่ยหลวงปู่เห็นว่าไม่สมควร เอาคุยกันต่อไปวันนี้วันนี้เหลือเวลาน้อยหน่อยนะจ๊ะ มันเหลือเวลาสักสิบห้านาทีเศษๆต้องขอโทษลูกหลานที่รัก เป็นอันว่าเรามาดูลีลาของนกแก้วกับนางนกสาริกาเสร็จ นางนกสาริกาถูกเกี้ยวคนนิดเดียวตกเป็นภรรยาของนกแก้วเสร็จแล้ว ความจริงลีลาแบบนี้หลวงปู่เห็นว่าไม่แปลก ที่ว่าไม่แปลกเพราะอะไรเพราะว่าหลวงปู่สมัยก่อนเจ้าชู้พอแล้วเจ้าชู้จนอิ่มอิ่มแล้วก็เบื่อเอื่อม เอื้อมความเป็นเจ้าชู้ พอบวชเข้ามาแล้วจึงไม่มีความรู้สึกว่าปรารถนาจะมีภรรยา เห็นสตรีใดเข้ามาจะสาวจะสวยขนาดไหนก็ตามเมื่อสมัยหนุ่มๆคิดว่าเธอเป็นน้อง ตอนแก่เข้ามานิดเธอเรียกว่าหลวงน้าก็คิดว่าเธอเป็นหลาน ตอนนี้เขาเรียกว่าหลวงพ่อก็คิดว่าเขาเป็นลูก เขาเรียกหลวงปู่ก็คิดว่าเป็นหลาน เป็นอันว่า เป็นอันว่าต่อนนี้ไปเราก็ไปเล่ากันถึงเรื่องของนางนกสติกากับนกแก้วต่อไป นางนกสติกา อีตอนนี้มาจบตรงไหนล่ะตอนที่พูดทางเขาพูดกันว่านกแก้วเขาบอกเขามีธุระ อยากจะคุยด้วยแต่ว่าวันนี้คุยไม่ได้ เอาไว้คุยกันวันหน้านะก็พอดีจบตอนนั้น ต่อมานางนกสาริกาจึงได้ตอบว่าที่รัก ถ้าเรื่องที่เจ้าจะถามนั้นเป็นมงคล ก็จงถามมาเถิดไม่ต้องรอในวันหน้า เพราะวันนี้มันก็เป็นวันวันมงคลของเราแล้วเนี่ยเราได้ร่วมรักกันเป็นสามีภรรยาจัดว่าเป็นมหามงคลใหญ่แน่ แต่ว่าหลวงปู่ว่ามันทุกข์ใหญ่นะไม่ใช่สุขใหญ่ มันเป็นอัปมงคลใหญ่ รักกันแล้วหนักใจด้วยกันทั้งคู่ต่างคนต่างต้องเอาใจกัน ถ้ามีลูกออกมามันจะหนักมากกว่านั้น แต่ว่านกแก้วในกรงทองเสริกาในกรงทองไม่ต้องหาอาหารก็ไม่หนัก มันก็เป็นความสุขพอ ว่ากันต่อไปว่าเธอจะพูดอะไรก็พูดเถอะถ้ามันเป็นมงคลไม่ต้องรอวันหน้ารอวันนี้ก็แล้วกัน ถ้าเป็นเรื่องที่เป็นอัปมงคลก็อย่าเพิ่งพูดเลยนะเพราะวันนี้ปล่อยให้เรามีความสุขกันให้เต็มที่สักวัน ให้ข้าวใหม่ปลามันนี่ลูกหลานที่รักมันดี แต่เคยเห็นไหมว่าคนรักกันเต็มที่ แต่ว่านานๆไป จิตใจก็มักจะเลื่อนลอยเห็นไหม แล้วก็เป็นยังไง อยู่กันไม่นานเท่าไรก็หย่าร้างกัน ทะเลาะกันก่อนก็หย่าร้างไม่เห็นดีเลย แต่ว่าเรื่องของโลกีวิสัยหลวงปู่ไม่เถียง ทำก็ทำไปเถอะตามใจชอบ เป็นนั้นว่านกแก้วก็บอกว่ายอดรัก เรื่องนี้เป็นมงคล อนุญาตให้ถามข้าก็จะถามเดี๋ยวนี้แหละ นางนกเสรีกาจึงบอกถึงได้ตอบว่าถามไปเถิดที่รัก เป็นนั้นว่านกแก้วบอกว่าข้าได้ยินว่ามหาชนตามชนบทนะตามชาวบ้านชนบทก็คือชาวบ้านเขาพากันนะ เขาไม่ได้พาไปเที่ยว เขาพากันโจษจันกันลือกันแซ่ไปหมด ว่าพระนางปัญจาระ นะ พระนางปัญจาระจันทีพระราชธิดาของพระเจ้าจุลนี ทรงมีพระรูปโฉมงดงามอย่างยิ่ง พระราชบิดาจากทรงพระราชทานให้แก่พระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์ แห่งเมืองมิถิลานคร และก็กำลังจะกำหนดวันอภิเษกกันอยู่แล้วเรื่องนี้เป็นความจริงหรือเป็นประการใด มันเรื่องจริงหรือไม่จริง นางนกสาริกาก็มีอาการตกตะลึงพูดว่าที่รัก ทำไมเจ้าจึงมากล่าวเรื่องอัปมงคล ในวันที่เป็นมงคลของเราอย่างนี้ นกแก้วจึงได้ถามว่ายอดรัก ข้าว่าเรื่องนี้มันเป็นมงคลนะ ทำไมเจ้ายังว่าเป็นอัปมงคลล่ะ ก็คนนี่เราแต่งงานกันวันนี้เราถือว่าเป็นวันมงคล ในเมื่อพระเจ้าจุลนีจะยกลูกสาวให้กับข้าพเจ้าวิเทหราช ก็ถือว่าเป็นมงคลในที่รัก ทำไมเธอจึงกล่าวว่าเป็นอัปมงคล นางนกเสรีกาจึงได้พูดว่าที่รัก ตามเรื่องของเรื่องก็ดูว่าเป็นมงคล แต่ภายหลังจะกลายเป็นอัปมงคล แน่เห็นไหมล่ะ ตอนนี้ไม่ยากเรื่องไม่ยาก ถ้าตกลงต้องชนะใจกันเส้นได้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ชนะหมด เป็นนั้นว่านางนกแก้วสงสัยไม่ใช่นางนกแก้วนะนายนกแก้ว นกแก้วสงสัยในคำพูดของนางนกเสรีกา จึงได้ขอร้องให้นางเล่าความให้กระจ่าง นางนกเสรีกาไม่กล้าพูด นกแก้วจึงได้ตัดพ้อต่อว่ากับนางว่าเมื่อเจ้าไม่ยอมบอกความลับ แก่ข้าผู้เป็นสามีของเจ้าเช่นนี้ การเป็นสามีภรรยาของเราก็ไม่มีความหมายอะไร ในเมื่อไว้วางใจกันไม่ได้นี่ มันก็เป็นสามีภรรยากันไม่ได้ดีไม่ดีที่ไปคบชู้สู่ชาย ก็ให้ใครมาฆ่าฉันนี่ฉันก็เห็นจะไม่ไหวแล้วแน่ได้ท่านะ เขาบอกว่าเพราะภรรยาปกปิดความลับแก่สามีชี้ว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อสามีนี่เป็นเรื่องฉลาด นี่ระวังให้ดีนะแล้วเจ้าแก้วพรากแม่ นางนกสาลิกาเมื่อถูกไม้นี้ของนกแก้วเข้าก็จนใจ จึงได้พูดว่าที่รักโปรดฟังข้าจะบอกเดี๋ยวนี้แหละพูดตามความจริงเลย เพราะว่าข้าเป็นภรรยาที่ซื่อสัตย์ต่อเจ้าผู้เป็นสามีแม้เรื่องง่ายๆไม่ยาก นางนกแก้วจึงได้นกแก้วจึงได้กล่าวว่ายอดรักเชิญบอกเธอที่รักฉันกำลังฟังอยู่แล้ว นางนกสาลิกาจึงได้บอกกับนกแก้วว่า ฉันไม่อยากจะ มีวิวามงคลนะ ฉันไม่อยากจะให้มีวิวามงคลเกิดขึ้น ในเราในระหว่างพระราชธิดาของพระเจ้าจุลนี กับพระเจ้าวิเทหราชเลย นี่เขาว่าอย่างนั้นนะ นกแก้วจึงได้ถามว่านี่เธอทำไมหรือ ก็ในเมื่อพระเจ้าจุลนีกับพระเจ้าวิเทหราชเคยเป็นปฏิปักษ์กันโดยพระเจ้าจุลนียกทัพไปล้อมเมือง แล้วที่หลังเขากลับใจใหม่กลับมาเป็นมิตรนี่ความจริงก็เป็นความคิดที่ดี เพื่อผูกความสัมพันธไมตรีมันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะให้แต่งงานกัน การแต่งงานกันระหว่างพระเจ้าวิเทหราชกับลูกสาวของพระเจ้าจุลนี สองปฐพีผืนแผ่นดินนี้จะเป็นแผ่นผืนแผ่นดินทองเป็นแผ่นดินเดียวกัน ก็น่าจะสงเคราะห์นี่นะน่าจะเห็นด้วย นางนกสาลิกาจึงได้พูดว่าพระเจ้าจุลนีพรหมทัต แห่งเบญจารนครนำพระเจ้าวิเทหราชมาแล้วนะ หมายความว่าให้พระเจ้าวิเทหราชมารับนางที่เป็นลูกสาว ก็จะฆ่าพระเจ้าวิเทหราชเสีย เพราะว่าพระเจ้าจุลนีมิใช่เป็นพระสหายของพระเจ้าวิเทหราชโอ้โห พระเจ้าจุลนีทรงเอาพระราชธิดาเป็นโล่ลวงพระเจ้าวิเทหราชกับมโหสถ เมื่อมาถึงเบญจารนครแล้วก็จะฆ่าเสียทั้งสองคน เพราะการกระทำครั้งนี้ไม่ได้เป็นไปโดยสุจริตธรรมเอาละสิแม่นาทีโลเกโลโหนามะ ลูกหลานที่รักขึ้นชื่อว่าความลับมันไม่มีในโลก ขออภัยนะ หลวงปู่ไม่ค่อยสบาย เวลานี้หลวงปู่กำลังเป็นไข้หวัดมันหนาว มันหนาวนะตัวมันหนาวอากาศหนาวแล้วไม่หนาวก็ไม่ทราบมันเป็นหวัดแต่ไม่เป็นไร เพื่อความเพลิดเพลิน หรือเพื่อความสุขของลูกของหลานหลวงปู่ทำได้ทุกอย่างจนกว่าจะสิ้นลมปราณ ตอนนี้ก็เห็นลูกหลานที่รักเป็นคนดี ถ้าอะไรก็ตามทีถ้าเขาจะเป็นความสุขของลูกของหลานแล้วหลวงปู่พร้อม เพราะว่ารู้ตัวแก่ไม่ช้าก็ตาย จะหวงร่างกายไว้เพื่อประโยชน์อะไรนั่นมันไม่เป็นประโยชน์ตายแล้วจะได้มีประโยชน์ต่อไป ถ้าเรื่องที่เล่าให้ฟังนี้มันเป็นคุณประโยชน์นะสิ่งใดที่เห็นว่าเป็นโทษจงระมัดระวังอย่าปฏิบัติตาม สิ่งใดที่เป็นคุณควรปฏิบัติตาม เป็นว่านางนกสาริกาจึงได้พูดต่อไปว่าความลับนี้รู้กันเพียงสองคนเท่านั้น คือพระเจ้าจุลนีกับอาจารย์เกวัตผู้เป็นปุโรหิต ทั้งสองได้ปรึกษากันในห้องบรรทมนี้ข้าได้ยินมาอย่างนี้ทุกอย่าง ว่าเขาจะใช้นางคือเป็นลูกสาวเป็นนกต่อ ฝ่ายนกแก้วได้ฟังดังนั้นจึงได้แกล้งชมเกวัตปุโรหิตว่า แม้ท่านอาจารย์เกวัตนี่ท่านจะเป็นคนฉลาดจริงๆนะ ใช้อุบายลึกซึ้งสมกับที่เป็นปุโรหิตในสำนัก ในสำนักของพระเจ้าจุลนีพรหมทัต ที่สามารถจะฆ่าพระเจ้าวิเทหราชและมโหสถด้วยอุบายได้อย่างนี้ รู้สึกว่าเป็นอุบายที่แนบเนียนดีจริงๆนี่ลูกหลานจำไว้นะ ถ้าใครเขาพูดอะไรเป็นที่ไม่ชอบใจของเราจะแสดงความโกรธออกมา ยิ้ม รู้สึกแต่เหมือนว่า เรื่องนั้นไม่กระทบกระเทือนใจทำใจวางเฉยเข้าไว้และใช้จริยาอ่อนโยน พูดจาไพเราะจะได้ลวงล้วงความลับเขามาได้ เวลานี้ข้าศึกของประเทศไทยเขากำลังทำอย่างนี้เหมือนกัน ในพระศาสนาเข้ามาเป็นพระในพระศาสนาเข้ามาอย่างพุทธศาสนิกชน เป็นคนใจดีมีความเรียบร้อยอ่อนน้อมต่อพระ ดีไม่ดีก็ถวายเงินถวายของถวายเยอะแยะค่าสูงมาก แต่กลับออกไปแล้วเขาบอกเข้าไปถึงแล้วเลวจริงๆเขาว่าอย่างนั้น แม้ในหมู่ของลูกหลานก็เช่นเดียวกันเขาก็จะแทรกนิดแทรกหน่อย เอาระแย่เข้ามานิดเอาระแย่ไปหน่อยเห็นว่าชาติของเราไม่ดี เขาต้องการให้พวกเรานี้เป็นขี้ข้าระวังวาจาของเขานะจ๊ะ เล่ห์เหลี่ยมแห่งวาจาจริยาเป็นของสำคัญ คุยกันต่อไป เมื่อนกแก้วพูดอย่างนั้นก็เสแสร้งแกล้งพูดต่อไปถึงเรื่องอื่น เพื่อไม่ให้นางนกสาริกาจับได้ว่าเป็นสายลับของมโหสถ จำให้ดีนะลูกหลานนะ จำลีลานกแก้วไว้ถึงแม้ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานเราก็อย่าดูถูกว่าสัตว์เดรัจฉานเลว นกแก้วรู้ความลับแล้วก็พอใจ ชวนนางนกสาริกาคุยเรื่องอื่นๆจนกระทั่งเย็นจึงนอนอยู่ด้วยกันแม่แจ๋ว ดีจริงๆเดี๋ยวเดียว สำเร็จผล รุ่งเช้านกแก้วก็พูดกับนางสาริกาว่ายอดรัก ข้าเห็นจะต้องกลับไป นครศรีวีนี่เป็นเมืองโกหก ที่เขาโกหกนางไว้เพื่อกราบทูลให้พระราชาของข้า ถึงเรื่องที่ข้าได้ได้ภรรยาที่ถูกใจแล้ว แล้วข้าจะไปเพียงเจ็ดวันแล้วก็จะกลับมาอีก เมื่อกี้ตอนต้นมารัฐ รัฐอริ ฐะนะ ตอนนี้เรียกว่าศรีวีนครศรีวีคือประเทศน่ะเป็นประเทศอริ ฐะ อริ ฐบุรี แต่เมืองหลวงจริงๆเขาเรียกนครศรีวีประเดี๋ยวลูกหลานจะไปเถียงกัน นางนกสาริกาทั้งๆที่ไม่อยากให้นกแก้วกลับไป นกแก้วผู้เป็นสามีจะต้องจากไป ความจริงข้าวใหม่ปลามันอยู่ด้วยกันวันเดียวก็น่าเสียดาย จากไปซึ่งกำลังใหม่ๆนี่รู้สึกใจมันเต้นระทึก นึกไม่อยากให้ไปแต่ก็ห้ามไม่ได้ เพราะนกแก้วมีเหตุมีผลได้รับพระราชโองการจากพระราชาของเขาว่าเมื่อได้ภรรยาที่ถูกใจแล้วก็ต้องกลับไปรายงานให้ทราบ จึงได้พูดกับนกแก้วว่าเอาเถอะที่รักของข้า ข้าขอให้เจ้าไปเพียงเจ็ดวันเท่านั้นถ้าครบเจ็ดวัน เจ้าไม่มาข้าจะยอมตายแม่ไอ้เรื่องความรักนี่มันหนักนะ นกแก้วก็พูดว่ายอดรัก จะพูดอะไรอย่างนั้นข้าสิถ้าไม่เห็นเจ้าในวันที่แปด ข้าก็ต้องไม่จะต้องตายไม่มีชีวิตอยู่ได้แน่นอนแล้วเพราะรักเจ้ามากจริงๆรักเจ้ายิ่งกว่าชีวิตโอ้โหต่างคนต่างแม่ฝ่ายหนึ่งพูดจริงฝ่ายหนึ่งโกหกฝ่ายโกหกนี่แหละหลักแหลมมาก เมื่อต่างล่ำลาแสดงความอาลัยต่อกันแล้วนกแก้วก็บินออกจากช่องพระแกร ทำเป็นมุ่งหน้าไปแคว้นสีวี ไปได้หน่อยหนึ่งก็กลับ ก็กลับมาทางนางนกสาริกา แสดงความอาลัยอาวรณ์เห็นว่าแสนที่จะห่วง บินไปหน่อยหนึ่งหันหน้าหันหลังกลับมาเอาลากันอีกนะพร่ำพรอยกันไปตามเรื่อง เสร็จแล้วก็บินโผผินไปด้วยความเร็วไปสู่กรุงมิถิลามหานคร ตรงไปถึงมโหสถจับที่บ่าของมโหสถแล้ว จึงแจ้งเรื่องความลับที่ได้ได้ได้มาจากนางนกสาริกาให้มโหสถให้มโหสถฟังทุกประการ เรื่องความลับที่มโหสถได้ทราบแล้วจะวางแผนเป็นประการใดลูกหลานที่รัก ในเมื่อมองดูเวลาเห็นว่าเวลาหมดเสร็จแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอต้องต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่ท่านเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุทุกคนตั้งแต่หัวหน้าลงมาถึงพันโรง และก็จงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รัก ขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี